โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผม FKLzz นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในโปรแกรม Gameloop กันแล้วนะครับตอนนี้นะครับทาง Gameloop ก็ได้ทำการเพิ่มเกม Apex Legends Mobile ใน Store ของ Gameloop อย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับใครที่โหลดผ่าน Play Store หรือลงเกมแบบ APK ก็สามารถลบแล้วลงใหม่ได้เลยนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าดาวน์โหลดกันแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปทำการติดตั้งกันครับเดี๋ยวเราไปดูที่การตั้งค่า Gameloop กันก่อนนะครับว่าผมตั้งแบบไหนบ้างนะฮะไปที่3ขีดบนนะครับ แล้วไปที่ศูนย์ตั้งค่านะครับ มาในส่วนของการตั้งค่าพื้นฐานนะครับ ตั้งค่าทั่วไปผมก็จะตั้งประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นค่าเดิมเนาะ ต่อไปนะครับการตั้งค่า Game Engine นะครับ มาในส่วนของการ render ของภาพนะครับ ผมก็เลือกใช้เป็น OpenGL นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกข้อแตกต่างระหว่าง OpenGL กับ DirectX นะฮะ OpenGL และ DirectX ต่างเป็นระบบที่ช่วยในเรื่องการประมวลผลในการแสดงภาพและเสียงนะครับ แต่ในปัจจุบันเกมมือถือส่วนใหญ่จะถูกผลิตออกมาให้เข้ากับการประมวลผลผ่าน OpenGL มากกว่า ดังนั้นในปัจจุบันการตั้งค่าเป็น OpenGL จึงส่งผลดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ว่าทำไมเราถึงเลือกเป็น OpenGL บวกนะฮะ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็น 4 ติ๊กที่ผมใช้งานนะครับเหมือนเดิมเลย แล้วก็ติ๊กตัว root ตัวสุดท้ายกันด้วยนะครับ มาในส่วนของการตั้งค่าลดรอยหยักนะครับ ก็ปรับเป็นสูงสุดนะครับ ตั้งค่าความจำปรับเป็น 8 นะฮะ ตั้งค่า CPU ปรับเป็น 8 นะครับ ตั้งค่าความละเอียดผมใช้เป็นจอ 2K ก็เลือกเป็น 2560x 1440 นะครับ ถ้าใครเป็นจอ Full HD ก็เลือกเป็น 1920x 1080 นะครับ แต่ถ้าใครที่ใช้จอ 4K ก็เลือกเป็นกำหนดเองและตั้งค่าได้เลยนะครับ มาในส่วนของ DPI หน้าจอนะผมก็เลือกเป็นความละเอียดสูงสุดเลยนะครับ เป็น 480 นะฮะ อุปกรณ์การเล่นกับอุปกรณ์บันทึกก็จะเป็นไมค์กับหูฟังเรานะครับ ก็เลือกใช้กันได้นะครับ ช่องสัญญาณเสียงผมก็เลือกเป็น Wave Out นะฮะ ไปในส่วนของการตั้งค่าอุปกรณ์นะครับกำหนดรุ่นมือถือนะครับ ผมก็เลือกเป็นรุ่นที่พบบ่อยนะครับ แล้วก็เลือกเป็น ASUS ROG Phone 2 นะครับ ไปในส่วนของหัวข้อการตั้งค่าเกมนะครับ ตอนนี้ก็ยังตั้งค่าไม่ได้นะครับ เพราะเรายังไม่ได้ติดตั้งตัวเกมนะครับ เราก็ไปทำการติดตั้งตัวเกมกันก่อนครับสำหรับใครที่ทำการตั้งค่าในส่วนนี้ใหม่นะครับ ก็ให้ทำการกดบันทึก1ทีนะครับ แล้วทำการปิด gameloop ไปก่อนนะครับ แล้วทำการรีโปรแกรมด้วยการออกสามเหลี่ยมล่างนะครับ คลิกขวาที่ gameloop กดออกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการรีโปรแกรมที่ถูกต้องที่สุดนะครับ แล้วให้เราทำการเข้า gameloop ใหม่ได้เลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่หน้า gameloop กันแล้วนะครับ ทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมครับว่าในส่วนของเกมยอดนิยมก็จะมีตัวเกม Apex Legends Mobile ให้มาติดตั้งเลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่เห็นในส่วนนี้ก็พิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Apex Legends Mobile ได้เลยนะครับ ตัวเกมก็จะขึ้นมาตรงนี้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการติดตั้งกันเลยนะครับทุกคน ในส่วนนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมทำการอัปเดต gameloop เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับ ผมก็ทำการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 4.1.103.90 เรียบร้อยนะครับเป็นตัวล่าสุดแล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับ เราก็รอให้ตัวเกมทำการติดตั้งนะฮะ ตอนนี้ตัว gameloop แยกออกมาแล้วครับ เราก็คลิกเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าหลังจากที่อัพลง Store อย่างเป็นทางการแล้วจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการรีวิดีโอให้มันเร็วขึ้นนะครับทุกคน โอเคนะมาแล้วนะครับทุกคนนะโอเค ให้เรากดคลิกที่หน้าจอหนึ่งทีนะครับ แล้วกดข้ามได้เลย กดกากบาทนะฮะ ตอนนี้ตัวเกมก็กำลังทำการตรวจหาแพ็คทรัพยากรอีกครั้งนะฮะ ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเพิ่มนะครับ เราก็รอสักครู่นะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าให้ใส่วันเดือนปีเกิดอายุของเรานะครับเดี๋ยวเราเปิดดู FPS สักนิดนึงครับโอเคนะครับทุกคนที่ผมเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างหนึ่งนะครับว่าประกาศห้ามเล่นบน emulator จะไม่มีแล้วนะครับคือสามารถเล่นได้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับสามารถล็อกอินเข้าได้เลยนะโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้ของเกม Apex Legends Mobile กันแล้วนะครับตอนนี้ก็ประกาศก็ไม่เห็นเลยนะครับทุกคนนะก็จะไม่มีขึ้นอีกแล้วนะครับอย่างแรกครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งใหม่ก็อย่าลืมทำการดาวน์โหลดแพ็กทรัพยากรในส่วนนี้ให้ครบทุกอันด้วยนะครับทุกคนเพราะตัวนี้จะมีผลต่อตัวปุ่มที่เราใช้งานด้วยนะครับเราก็ทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับสำหรับผู้เล่นมือถือล้วนนะครับที่ยังไม่เคยเห็นตัวเกม Apex Legends Mobile บน gameloop มาก่อนนะครับและกังวลว่าผู้เล่นบน gameloop นั้นจะมีการโกงเกิดขึ้นคือการไปเล่นสุ่มเจอจากมือถืออะไรแบบประมาณนี้นะครับก็เห็นมีข้อความ Comment อะไรแบบนี้ถือว่าเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าส่วนไหนที่จะเป็นตัวยืนยันได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่รายชื่อกันก่อนนะครับ โอเคนะพอเราเข้ามาก็จะเห็นรายชื่อเพื่อนต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับว่าในส่วนไหนครับที่ผู้เล่นในมือถือล้วนจะได้มั่นใจได้ว่าผู้เล่น emulator บน gameloop นั้นจะสุ่มเจอผู้เล่น emulator เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงให้ดูนะ โอเคนะครับทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ มันจะมีคำว่า emulator นะครับตัวนี้นะครับมันไม่ใช่เป็นที่ระบบ emulator นะครับตัวนี้ระบบตัวเกมเขาทำมาให้เลยนะครับว่าใครที่เล่นบน emulator gameloop เนี่ยมันก็จะมีคำนี้ต่อชื่อให้เลยนะครับคือเราสามารถรู้ได้เลยว่าคนนี้เล่นบน emulator นะครับนี่คือระบบตัวเกมเขาทำมาให้นะครับทาง EA และก็ Line Speed นะที่ร่วมมือกันนะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับว่า Line Speed นั้นเป็นของ Tencent นะครับที่ทำโปรแกรมจำลองตัวนี้อยู่นะครับเลยไม่มีเหตุผลที่เขาจะไม่อนุญาตให้เล่นนะครับในส่วนนี้นะเขาเลยทำระบบมาให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับในส่วนนี้ผู้เล่นมือถือก็อุ่นใจได้นะครับอีกข้อความหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้ผู้เล่นมือถือดูด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะเวลาเราจับคู่นะครับผมจะทำการเลือก map นะฮะสัก map หนึ่งเอาเป็น ผู้เล่นหลายคนละกัน แล้วพอเรากดยืนยันนะครับ แล้วเราจะทำการกดเล่นครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับว่ามีประกาศขึ้นมาคุณกำลังจะเล่นกับผู้เล่นที่ใช้โปรแกรม emulator เนื่องจากทีมของคุณมีผู้เล่น1รายที่ใช้โปรแกรม emulator ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยืนยันได้เลยนะครับว่าคนที่เล่นบน gameloop emulator ก็จะสุ่มเจอผู้เล่น emulator เหมือนกันนะครับก็จะไม่สุ่มเจอผู้เล่นมือถือล้วนนะครับในส่วนนี้ผู้เล่นมือถือล้วนก็อุ่นใจได้เลยนะครับเพราะตัวนี้มันเป็นตัวระบบของ Apex Legends Mobile เขาทำมาให้เลยนะครับที่มีข้อความแบบนี้ถ้าเขาไม่อนุญาตให้เล่นตั้งแต่แรกตัวข้อความนี้และก็ตรงรายชื่อเพื่อน emulator มันจะไม่มีเกิดขึ้นเลยครับตัวนี้คือเขาทำมาเผื่ออยู่แล้วนะครับเราก็สามารถกดที่ยืนยันนะครับและเข้าเล่นได้เลยนะเห็นไหมมันจะค้นหาแมตช์ได้เลยมันก็จะไม่มีการรวมเซิร์ฟกับผู้เล่นมือถือได้นะครับตอนนี้ถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญเลยนะครับที่เหลือก็รอให้ทาง EA ทางการหรือว่าผู้พัฒนาเกมนั้นมาประกาศอีกครั้งนะครับว่าตกลงอนุญาตให้เล่นหรือเปล่านะฮะโอเคก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะก็สามารถโหลดเกม Apex Legends Mobile ใน Store Gameloop ได้อย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นเกมครับถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถกด Like กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ